อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อต้นชั่วโมงนะครับว่ามี Seed Interview นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยนะครับผมนะฮะจะสัมภาษณ์นะครับหนึ่งศิลปินครับจากเวที Academy Fantasia นะครับเขาเนี่ยโอ้โหมีความสามารถทางด้านการเรียนนะครับทางด้านดนตรีและแน่นอนนะครับการแสดงและก็การร้องเพลงอีกด้วยนะครับเขาไม่ใช่ใครนะฮะเขาคือ Nat SAKDATORN นั่นเองนะครับหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลออกมานะฮะมากมายเลยนะครับผมนะฮะโอ้แล้วก็ติดชาร์ตด้วยซิงเกิลล่าสุดของเราเดี๋ยววันนี้วางอัลบั้มนะฮะวันแรกด้วยเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับเขานะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปฟังเพลงนี้ที่อยู่อันดับ5 Seed Chart ของเราครับ
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถเธอง่วงก็จอดไว้ นอนเอาแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแม่จะได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ตาแทนดวงตาของเธอ
ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน
เข้านอนเร็วๆทุ คืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม
ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
โอ้
คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้ไหม
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
Oh, babe.
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
โอ้
คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้ไหม
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
และตอนนี้นะครับเจ้าของเพลงนี้ก็อยู่ในห้องกับเราแล้วนะฮะสวัสดีคุณ Nat@Seed975 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว Seed ทุกคนด้วยนะครับ
นะฮะเพลงนี้เนี่ยอยู่อันดับ 5 ของ Seed Chart ของเราด้วยนะครับ
ดีใจมาก
ก็คือขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ครับ
คนขอเยอะมากนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจครับดีใจก็คือปล่อยมาแต่ละเพลงก็ ทุกคนที่ Seed ก็ให้การต้อนรับอย่างดีครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
ครับผมนะฮะ
แต่เพลงนี้เดี๋ยวกำลังจะมี MV นะครับรออีกน่าจะอาทิตย์หน้าได้ดูกันแล้วครับ
ถ่ายยังครับยัง
ถ่ายไปแล้วครับถ่าย
ไปแล้วนะฮะเรียบร้อย
ที่เรานัดได้ดูตัวอย่างแล้วแหละ แต่เขายังไม่ยอมปล่อย
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
อาจจะแบบว่าตัวผู้กำกับอาจจะแบบติดอารมณ์ติดๆไม่ได้นะมันยังแบบขาดอารมณ์อะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะฮะก็อาจจะต้องเดี๋ยวจะรอดูนะฮะอะไรที่รอมันมักจะแบบว่าสนุกหรือว่าคุ้มค่าเสมอนะครับครับก่อนหน้านี้ก็จะมีไม่มีพรุ่งนี้ที่เคยส่งมาใช่ไหมครับ
อีกนิด ครับ
นาทีเงียบงันดับไฟด้วยน้ำมัน และอันนี้ก็คือล่าสุดก็คือคิดถึงดังๆนั่นเองนะครับกระแสตอบรับดีมาก ทั้งหมดนี้ถูกรวมไว้ในอัลบั้มหรือเปล่าครับ
มีหมดเลยครับทั้ง 4 เพลงในอัลบั้มชุดใหม่ที่เพิ่งวางแผงวันนี้เลยนะครับ
วางแผงวันนี้เลย
ใช่ครับวางแผงที่ร้าน B2S ทั่วกรุงเทพนะ
ครับผมนะฮะ
ต่างจังหวัดก็รออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็นี่เป็นอัลบั้มชุด 2 ของ Nat ชื่อ 361 องศา Nat@Seed975 ครับ
อ๋อครับนะฮะพี่เอที่เป็นคนดูแลพยายามจะยื่นอัลบั้มให้หารู้ไหมว่าไม่มีใครมองเห็นนะฮะ นะฮะเพราะว่าเราเป็นวิทยุนะครับพี่แอร์นะฮะเราไม่มีเว็บแคมนะฮะแล้วก็อย่ามาตีผมด้วย iPad เดี๋ยวผมยึดนะครับอัลบั้มนี้วางแผงวันนี้
วางแผงวันนี้ครับ
นะฮะแล้วก็ชื่อ361องศา Nat@Seed975
ใช่นะครับ
ที่มาของอัลบั้มครับ
ที่ตั้งชื่อนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นอัลบั้มที่เราต้องการให้คนได้มองเห็นสัมผัสแล้วก็เข้าใจตัวตนของนัทมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผ่านเพลงใหม่ที่ก็เพลงมีทั้งหมด7เพลงบวกอีก1
ครับ
bonus track กันนะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากเพลงแล้วอีกความพิเศษก็จะเป็นมีเป็น photo notebook ครับซึ่งจะเป็น
อ๋อ
หนังสือประมาณ170หน้าที่มีรูปของนัทในมุมต่างๆแล้วก็นอกจากรูปก็จะเป็นข้อความที่นัทเขียนเองเนี่ยครับสอดแทรกเข้าไปตามส่วนต่างๆของโน้ตบุ๊กเล่มนี้
ครับเพราะคุณนัทเนี่ยจริงๆแล้วเป็นนักเขียนด้วย
ใช่ก็เขียนหนังสือด้วยครับ
นะฮะเขียนหนังสือด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อความข้อคิดหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าบันทึกความรู้สึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันมีแบบมันจะมี4 part นะครับ part แรกชื่อ Scenario ก็จะเป็นเรื่องความฝัน part 2ชื่อ
อ๋อ
Swallow นี่จะเป็นเหมือนแบบว่าประโยคสั้นๆชวนคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ในชีวิตอะไรเงี้ยครับ part 3 Secret ก็จะเป็นเรื่องความลับ
ครับ เออ
part 4เรื่อง Soul ก็เป็นเหมือนจิตวิญญาณเรื่องดนตรีของเราอะไรเงี้ยครับ
อ๋อนะครับผมนะฮะนี่ก็ทุกอย่างก็รวมอยู่ในนี้นะฮะใครที่
รวมอยู่ในนี้หมดเลยครับ
อยากจะซื้อเก็บสะสมหรือว่าชอบนะฮะดนตรีแล้วเนี่ยผมว่าคุ้มมากๆนะฮะเพราะว่าสวยงามแล้วก็แบบรูปถ่ายออกมาสวยและเล่มโตมากเลย
คุ้มแน่นอน
photobook นะฮะไม่ได้เล่มเล็กๆนะครับ
ครับก็มันอาจจะหลงไปอยู่ในแผนก DVD นะครับอย่าเข้าใจผิดมันใหญ่มาก
<laughs> กล่องใหญ่นะฮะ นะครับนะฮะอัลบั้มนี้นะครับคุณนัทมีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
คนเรียกว่าก็อาจจะเหมือนชื่ออัลบั้มเลยครับตลอดทุก361องศาของการทำงานเลยครับเพราะว่า อย่าง7เพลงที่มีนะครับ7เพลงแล้วก็บวก8เป็น bonus track
หนึ่งเพลง bonus track นะครับ
ก็ แต่งเอง5ใน7นะครับในทำนองนะครับแต่งทำนองเอง5ใน7 เลยก็คือหลายเพลงเหมือนกันอย่างไอ้คิดถึงดังๆล่าสุดนี้ก็แต่งทำนองเองเหมือนกันครับผม
ครับ อ๋อครับ อ๋อนะฮะเพราะคุณนัทเองก็เป็นคนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
นะครับโอ้โห
แล้วก็นอกจากแต่งทำนองก็จะเป็นแบบว่าในส่วนของเนื้อหาเราก็จะลงไปคุยกับทีมเพลงครับว่าแบบนี้เราชอบหรือยังหรืออย่างบางเพลงเราก็จะมีส่วน
ครับ
ช่วยวางคอนเซปต์ตั้งแต่แรกครับอย่างสมมติเพลงที่ชื่อเพลงคิดถึงดังๆนี้ด้วยครับแล้วก็เพลงที่ชื่อผู้ร้ายอะไรเงี้ยครับก็บอก
ครับ
พี่เอกเป็นเอกเสกสรรที่เขาเขียนเนื้อว่าเอ้ยเราอยากได้เนื้อหาประมาณไหนเขาก็จะเขียนออกมาเนี่ยครับ
อืม ครับผมและเห็นว่ามี
อืม
guest มาร้องด้วยอย่างเพลงเมื่อกี้นี่ก็มีคุณแก้วซาซ่า
ใช่ก็คือคิดถึงดังๆก็มีน้องแก้วซาซ่ามาครับ
อ๋อเขาเป็น
แต่เท่านั้นนะครับมีแกสอยู่คนเดียว
อ๋อเรามี guest หนึ่งคนแล้วมี guest นักดนตรีหรืออะไรแบบนี้ไหมครับอาจจะมีมาแจมแจมบ้าง
ก็โปรดิวเซอร์เนี่ยจะเป็นพี่เต๋าภราดรเพ็งศิรินะครับที่เป็นครูเต๋าอยู่ที่บ้าน
อ๋อครับ
AF8 ตอนนี้ครับคนนั้นนะครับแล้วก็
ครับครับ อ๋อสนิทผมสนิทเหมือนกันพี่เต๋านะครับ
อ่า นั่นแหละครับพี่เต๋าใจดีก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้แล้วก็จะมีทีมเพลง เขียนเนื้อนี่ก็จะเป็นพี่เอกเป็นเอกเสกสรรทุกเพลง
ทุกเพลงนะฮะ
ทุกเพลงตั้งแต่ไม่มีพรุ่งนี้มายันเพลงใหม่ทั้งหมดในอัลบั้มเขียนเก่งมากครับคือตรงใจกันแล้วก็
เพราะนะครับเออ ครับผม
นอกจากนั้นก็จะมีนักดนตรีหลายๆคนแบบพี่ต้นพี่จุ๋มอะไรที่พี่เปียกซึ่งเขาอยู่ในวงการมาค่อนข้างนานอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามาทำนี่ก็
ครับ
หลายคนอาจจะจำไม่ได้เพราะว่ามีนามแฝง
อ๋อพี่เปียโปสเตอร์ไงผมรู้จัก
<laughs> ครับผม
ใช่ไหมครับ
บอกเป็นแค่ชื่อเล่นแล้วกัน
<laughs> อ๋อนะครับมาแค่นี้
<laughs> ครับ
อ๋อครับผมนะวันนี้วางแผงวันแรกหาซื้อได้ทุกร้านหรือยังหรือว่ายัง
วางแผงวันแรก ที่ B2S ทุกสาขาทุกกรุงเทพครับแต่ว่าต่างจังหวัดก็ต้องรอเขาขนส่งไปนิดนึง
อ๋อครับ อ๋อนะครับผมนะ
รอกระจาย
คาดหวังอะไรยังไงบ้างครับกับกระแสตอบรับของอัลบั้มนี้
คือคาดหวังอยากให้ลองซื้อกันนะครับจริงๆเพราะว่า มันอย่างที่บอกคือมันเป็นอัลบั้มที่นัททุ่มกับมันมากๆครับเรียกว่าเป็น
ครับ
คือกล้าพูดเลยว่า4ปีที่ทำงานมาเนี่ยครับอันนี้เป็นผลงานที่ภาคภูมิใจและภูมิใจนำเสนอที่สุดจริงๆอยากจะให้ทุกคนได้ลองดูเพราะเราเอาตัวเราใส่เข้าไปจริงๆอะครับ
ครับ อืม ครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น361องศาอีกหนึ่งองศาที่เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือจะเห็นคุณนัทเนี่ยนะครับมีผลงานมากเลยนะฮะ
ครับ
ยิ่งตอนนี้เนี่ยมีละครเวทีด้วย
มีละครเวทีด้วยครับเล่นกำลังแสดงอยู่นะครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ชื่อเรื่อง
ใช่ไหมครับ
Fame the Musical ครับผม
ครับผม
เรื่องนี้ก็เป็นละครบรอดเวย์จากอเมริกาเลยครับแล้วก็มาทำเป็นเวอร์ชันไทย แล้วก็
ครับ
เราก็เล่นที่ M Theater เนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ high school แห่งหนึ่งที่ train เด็กให้ไปเป็นนักแสดงนักร้องนักเต้นมืออาชีพซึ่งมันเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงในอเมริกานะ
ครับ อ๋อผมเคยเห็นว่ามีหนังออกมาก่อนหน้านี้มี
แล้วก็ ใช่แรกสุดมันจะเป็นซีรีส์ก่อนครับแล้วก็เป็นหนังแล้วก็ค่อยเป็นละครเวที
อ๋อครับเป็นหนัง ครับ
ครับผมแล้วนี่เราเอาเวอร์ชันละครเวทีมาแปลเป็นไทย
คุณนัท ครับในละครนี้คุณนัทรับบทเป็นใครครับ
นัทรับบทเป็นตัวละครชื่อนิกครับซึ่งนิกนี่จะเป็นเหมือน เป็นคนที่จริงจังด้านการแสดงอยากจะเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพไม่อยากคือเขาจะเคยเล่นโฆษณามาแต่เขาจะไม่อยากให้คนแบบมองเขาเป็นเหมือนดาราวัยรุ่นทั่วไปอะไรเงี้ยคือเขาอยากจะเป็นที่ยอมรับจริงๆในเรื่องความสามารถซึ่งไอ้ตรงเนี้ย
อืม ครับ
มันมีส่วนคล้ายกับนัทมากอยู่อย่างคือนัทก็จะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าไปที่ไหนนัทจะพูดเสมอครับว่านัทไม่ชอบให้คนเรียกเราว่าดาราเพราะเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนธรรมดาแต่เราแค่ชอบร้องเพลงแล้วเราอยากจะเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องมากกว่าไม่ใช่คำว่าดาราคือคำว่านักร้องที่มันมีตัวตนชัดเจนกว่าอะไรเงี้ย
อื ม อ๋อครับ ครับว่าเราเนี่ยนะแบบว่าพัฒนาการร้องนะเราอะไรอย่างนี้นะครับ
เรามาสายเพลงอะไรเงี้ย ครับผม
อ๋อนะครับอันนี้นี่คือมีแสดงวันไหนบ้างครับผมบอกได้เลยนะฮะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ครับ
วันศุกร์เสาร์ก็จะเป็นรอบทุ่มหนึ่งวันอาทิตย์ก็จะเป็นรอบบ่ายสองนะครับก็เหลืออีก2อาทิตย์แค่นั้นเล่นถึงวันที่25กันยายนนี้นะครับแล้วก็
ครับ ซื้อบัตรที่
ซื้อบัตรได้ที่ www.bananabooking.com ครับ
นะฮะใครที่เป็นแฟนหรือว่าชอบละครเวทีนะฮะอยากเห็นละครเวทีดีๆเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะครับ
แนะนำจริงๆครับเรื่องนี้
นะครับคราวนี้อยากรู้ฮะคุณนัทเพราะคุณนัทเนี่ยเรียนฮาร์วาร์ดใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โหแบบ โปรไฟล์การศึกษานี่แบบสุดยอดมากอะฮะทั้งการเรียนนะครับทั้งงานเพลงนะฮะละครเวทีนี่ต้องเดินสายอัลบั้มอีก
ครับ
แบ่งเวลายังไงครับเพราะว่าผมว่ามีน้องๆหลายคนแหละที่ทั้งการเรียนนะครับแล้วบางคนอาจจะต้องทำงานพิเศษไปด้วยเรียนไปด้วยหรือว่ามีหลายอย่างที่ต้องดูแลอย่างเงี้ยครับคุณนัทแนะนำหน่อยครับ
คือนัดตอนเนี้ยนัดโชคดีตรงที่ว่านัดทำงานนัดเรียนจบแล้วนะครับก็มีเวลาทุ่มให้กับงานค่อนข้างเต็มที่อะไรเงี้ยแต่ระหว่างช่วงที่เรียนไปแล้วก็ทำกิจกรรมไปเนี่ยครับ
ครับ
ก็พยายามแบ่งเวลาให้มัน เหมือนเท่าๆกันอ่ะเราไม่ทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งไปครับเพราะว่าการเรียนสุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกันอะไรเงี้ยครับคืออย่าคิดว่าเอ้ยเรียนนี้แล้วจะเอาไปใช้อะไรได้คือพอจบไปแล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองครับว่าเอ้ย
อ่าครับ
มันมีมุมมองจากวิชานั้นที่เราเรียนตอนนั้นที่เรายังเอามาใช้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่เห็นไหมนะฮะตัวอย่างเลยเพราะว่าคุณนัทเนี่ยโอ้โหเรียนมาสุดยอดนะฮะแต่ว่าถึงแม้บางคนบอกเอ๊ะเรียนแบบเรียนฮาร์วาร์ดแต่ว่ามาเป็นนักร้องมันเกี่ยวอะไรแต่ว่า
มันยังได้ใช้อยู่จริงๆ
ใช่มันจะเป็นสิ่งที่แบบว่าหมุนเวียนอยู่ในความคิดของเราเนี่ยแหละใช่ไหมครับ
ครับ คือทุกอย่างถ้าเราตั้งใจเก็บเกี่ยวในช่วงที่เรียนอยู่นะครับประสบการณ์ทั้งในและนอกห้องเรียนเนี่ยมันจะซึมซับอยู่ในตัวเราเอง
โอ้โหนี่นะฮะตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะฮะคุณนัทเขาจะเปิดติวพิเศษนะครับวิชาอะไรบ้างดีครับคุณนัท
วิชา
<laughs> เป็นคุณครูนัทนะครับผมนะฮะคราวนี้ได้เห็นหลายอย่างละครเวทีมีแล้วละครทีวีแหละครับมีวางแผนไว้บ้างไหมจะได้เห็นไหมครับ
ครับ อ๋อ ละครทีวีนี่เคยมีเรื่องหนึ่งตอนนั้นชื่อคลื่นฝันวันรักเล่นเป็นดีเจด้วยนะ
อ๋อท่านเล่นกับดีเจหัวฟูของเรานี่ฮะ
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
นะฮะอ๋อนะครับผม
นานแล้วครับอันนั้นประมาณ
อันนั้นเหมือนกับสไตล์ซิทคอมนิดๆอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออครับประมาณ3 ปีที่แล้วมั้ง
นะครับอันนี้เราต้องคงเชิญให้มาสุดยอดของเราไหมดีไหม
ราวๆ <laughs> ได้ครับ
นะฮะเรามีซิทคอมสุดยอด
ยินดีรับเชิญครับ
นะครับ และ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี plan ครับในเรื่องของละครทีวีนะครับก็จะเป็นเน้นหนักไปทางสายเพลงมากกว่าสำหรับนัทนะครับ
ครับ อืม ครับอ๋อนะฮะแต่ว่าก็สนใจเห็นว่านี่ก็สนใจในการแสดงเหมือนกัน
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ดีกว่าครับ <laughs> ของเราก็คือเรามาอยู่ในวงการในฐานะนักร้องเป็นหลักครับถ้าเป็น
<laughs> ครับ
โอกาสอื่นๆเปิดขึ้นมาก็ถือเป็นอะไรดีๆที่ น่าลองทำอะไรเงี้ยมั้งครับ
อ๋อครับผมนะฮะคราวนี้ก่อนหน้านี้ก็พูดไปแล้วว่า MV เนี่ยในไม่ช้านะฮะกับเพลงคิดถึงดังๆที่
ครับ
featuring กับคุณแก้วซาซ่านะครับจะมีคอนเสิร์ตไหมครับที่แฟนๆคงอยากดูเลยฮะ
คอนเสิร์ตต้องรอติดตามครับสำหรับคอนเสิร์ตถ้าเป็นของ Nat เดี่ยวๆนี้น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆหนึ่งครับคงต้องใช้เวลาเตรียมตัวกันมากๆกว่าจะมีโปรเจกต์นั้นแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์ที่รวม AF ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น รุ่น 1ถึงรุ่น 8รุ่น 1มาป่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจรุ่น 1ยังจะมาอยู่หรือเปล่าเพราะหมดสัญญาไปแล้วนะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าก็รวมทุกรุ่นที่ยังอยู่ในสัญญาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เอาวงในมาพูด <laughs> อ่ะครับ
<laughs> ใช้ จะมีขึ้นเดือนพฤศจิกายนครับวันที่12จะเป็นธีมแบบว่ากีฬามาเล่นกันแบ่งเป็นทีมครับผม
อ๋อ อ๋อนะครับก็ถือว่าจะเป็นเหมือนกับคอนเสิร์ตที่คนดูมีส่วนร่วมด้วยไหมครับมาแข่งขันมาอะไรเงี้ย
แน่นอนครับคนดูก็จะเข้าไปเล่นเกมต่างๆด้วยกันแต่เดี๋ยวรายละเอียดนี้คงเดี๋ยวได้มาบอกกันอีกทีแน่นอน
อ๋อตอนนี้ยังเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแผนๆที่วางไว้อยู่นะครับยังไงน่าติดตามไปทีเดียวนะฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับแฟนๆนี่ถ้าอยากจะเข้าไปนะฮะพูดคุยกับคุณนัทหรือว่าติดตามอัปเดตต่างๆนี่สามารถอัปเดตที่ไหนได้บ้างครับ
ใช่ครับ ครับก็อย่างช่องทางแรกก็ C Space มีแน่นอนนะครับก็เข้าไปแอดกันได้นะครับแล้วก็
ครับ
นอกจากนั้นก็เป็น facebook.com/nat.sakdathorn ในนี้ก็อัปเดตเองเล่นเองตลอดเวลาครับแล้วก็
ครับ
Twitter ก็ Nat SAKDATORN ตรงตัวเลยครับนัทนี่สะกด NAT นะครับ
ครับผมนะฮะก็เข้าไปดูได้ก็เห็นคุณนัท
ครับผม
ตอบ Twitter ผมด้วยโอ้โหดีใจนะมีคุณนัทมาตอบ
ทวิตอยู่เรื่อยๆแม่
Twitter นะฮะ
ก็เปิดเพลงให้บ่อยขนาดนี้ต้องขอบคุณกันนิดนึงครับ
นะครับผมนะฮะเห็นว่านะครับก่อนจากกันไปอ่ะตอนนี้ขอให้ฝากก่อนแล้วกันนะฮะอยากฝากอะไรบ้าง
ก็ฝากอัลบั้มนี้ไว้อีกทีแล้วกันนะครับ361องศา Nat SAKDATORN วางแผงแล้ววันนี้นะครับอยากให้ลองฟังกันดูทุกเพลงในอัลบั้มที่ใส่ใจใส่ตัวตนลงไปนะครับแล้วก็
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะแนะนำให้ฟังสักหนึ่งเพลงเป็นตัวอย่างในอัลบั้มแต่ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นซิงเกิลต่อไปหรือเปล่านะครับ
หนึ่งเพลงด้วย นะฮะเดี๋ยวเราจะได้ฟังกันแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยว่าอัลบั้มนี้เนี่ยมี photobook นะฮะเท่าไหร่นะฮะ171หน้า
ประมาณ170กว่าหน้าครับเยอะมาก
อ๋อเยอะมากไปถ่ายที่ไหนนะครับ
สาม location ด้วยกันครับอันนึงเป็น
ครับ
outdoor ซึ่งอยู่ในซอยบ้านนั่นเองเลย
<laughs> นี่ไกลไป
เขาไปหาที่สถานที่คือมันเป็นความบังเอิญนะที่ไปอยู่ในซอยบ้านนั้น
อ๋อคือ
ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าบ้านนั้นอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับโกรธไหมคนหา location โกรธ
ไม่โกรธหรอก
<laughs> นี่ผมทำงานแทบตาย
สะดวกสบายมาก
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็อีกที่มันจะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ครับแต่เราดัดแปลงให้มันดูเหมือนบ้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับและอีกอันก็จะเป็นในสตูเลยครับจัดแสงแบบว่าแปลกๆอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อครับ อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าแบบไปไกลมากอะไรอย่างนี้แต่ว่ารูปสวยนะฮะชอบมากเลยนะครับเอาละครับคราวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยมี2เพลงนะฮะเพลงที่จะไม่ได้เปิดชื่อว่า
เพลงที่จะไม่ได้เปิดชื่อฉันยังอยู่ทั้งคนอันนี้ชอบมากอันนี้เป็นเพลงที่ชอบที่สุดในอัลบั้มครับ
ครับ นะฮะ อันนี้คุณนัทชอบนะครับแต่ว่าเพลงที่จะเปิดให้ฟังเนี่ยชื่อว่า
<laughs> ส่วนตัว ชื่อหนึ่งคำที่รอครับเพราะว่าเพลงนี้มันถ้าฟังท่อนฮุกมันจะมีลูกเล่นเก๋ๆในเสียงร้องนะครับ
อ๋อครับ
แล้ว มันจะเป็นลูกจำเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่คิดอยู่ว่าเอ๊ะเอาไหนดีนะฮะใครนะครับที่รู้สึกว่าชอบเพลงไหนสามารถโหวตหรือว่าแนะนำคุณนัทมาได้
อ่า
Twitter ก็ได้เนาะหรือว่าทาง Facebook ก็ได้คุณนัทบอกว่ารอดู
ใช่
feedback นะครับเอาละครับก่อนจากกันไปนะฮะให้คุณนัทพูดเข้าเพลงนี้ครับ
ครับ ก็หนึ่งคำที่รอนะครับก็เดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนลองฟังกันดูนะครับก็หวังว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทุกคนได้รอฟังกันมาแล้วและฟังแล้วมีความสุขมากๆครับ
โอเคนะครับไปฟังกันเลยครับกับเพลงนี้ครับ
เหมือนเป็นหยาดฝนในฤดูแห้งแล้งดังดอกไม้เริ่มบานที่ใจ เหมือนว่ามีแสงดาวแวววาวสดใส ส่องประกายกลางฟ้ามืดมน แค่เพียงได้ยินแค่หนึ่งคำที่รอ อะไรอะไรก็ดูสวยงาม แค่เธอพูดคำว่ารักที่รอตั้งนานวันนี้ได้ยินเธอนั้นได้บอกว่ารัก ก็คุ้มจริงๆที่รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราว ก็คุ้มจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร I love you, I love you, I love you. ฉันก็ยอมรับบ่อยครั้งมีคำถามไม่แน่ใจหัวใจของเธอ ฉันก็เคยท้อเคยไว้วันเสมอแต่วันนี้ใจฉันมันตื้นตัน โอ้ แค่เพียงได้ยินแค่หนึ่งคำที่รอ อะไรอะไรก็ดูสวยงาม แค่เธอพูดคำว่ารักที่รอตั้งนานวันนี้ได้ยินเธอนั้นได้บอกว่ารักก็คุ้มจริงๆที่รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราว ก็คุ้มจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร ที่รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราว ก็คุ้มจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอ จะบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร ที่รอที่คอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราว ก็คุ้มจริงๆที่เหนื่อยที่ทำเพื่อเธอ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร
Interview.